สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับเหมือนเคยอยู่กับผมพัชรบัญยายงและทีมงานนะครับรายการที่พาท่านผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับนักวิชาการนักการเมืองนักธุรกิจในหลากหลายแวดวงนะครับเพื่อท่านนั้นได้เรียนรู้และตเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะมีการเปิด AEC ในไม่กี่ปีข้างหน้านี่นะครับซึ่งวันนี้แน่นอนครับเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการลงทุนผ่านตลาดรองนั่นคือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับว่าแนวโน้มจากนี้ไปจะหมีหรือกระถิง ดัชนีหุ้นไทยในเดือนสิงหาคมผันผวนที่สุดในปีนี้เดือนเดียวดันดชนีปรับตัวลงไปสูงสุดถึง128.84จุดขณะที่นับตั้งแต่ต้นปีดัชนีปรับตัวลงไปแล้ว179.9จุดโดย8เดือนแรกนักลงทุนต่างประเทศขายสุดที่ถึง1.15แสนล้านบาทสาเหตุสำคัญมาจากนักลงทุนต่างประเทศต่างเทขายหุ้นไทยจากความกังวลต่อสถานการณ์สงครามในประเทศซีเรีย ความไม่ชัดเจนของการยกเลิกนโยบายมาตรการ QE ของสหรัฐและรวมไปถึงความไม่แน่นอนทางการเมืองภายในประเทศเศรษฐกิจที่อ่อนแอของประเทศเพื่อนบ้านเช่นอินโดนีเซียอินเดียที่มีปัญหาทั้งขาดดุลบัญชีเดินสะพัดและการเติบโตที่ชะลอตัวลงเป็นอีกปัจจัยกดดันบรรยากาศการลงทุนของประเทศในกลุ่ม TIPS Market คือไทยอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์นักลงทุนต่างชาติปรับพอร์ตในตลาดเกิดใหม่ล่วงหน้า เนื่องจากประเทศพัฒนาแล้วอย่างสหรัฐหรือกลุ่มสภาพยุโรปมีสัญญาณทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นสวนทางกับเศรษฐกิจในตลาดใหม่ที่กำลังชะลอตัวลงปัจจัยนี้จะกดดันตลาดหุ้นไปถึงไหนดัชนีหุ้นไทยเจะวีบวา์ ounds, กลับขึ้นมาได้หรือไม่เป็นเรื่องที่ยากจะคาดเดา จะเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับจะหมีหรือกระทิงจะ a บริชหรือบูริชนั้นต้องไปดูในรายเซกเตอร์กันแต่ละเซกเตอร์เป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ครับจริงๆมันเริ่มตั้งกับตอนที่มีเรื่อง QE tapering นะคะคนก็เลยแพนอีกถ้าปรับตัวช้าๆประมาณะลงไปดิ่งนานๆเนี่ยนะฮะอางนี้ก็ค่อยๆลงไปอันนี้เรียกว่าตายแบบทาลุน 3ามถึง QE นะครับอยากให้จบจบไปไหมฮะหรืออยากให้ยังคงมีอยู่ PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีพัณฑ์ของกลุ่มปะตะทผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรมมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีพันเพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีพันเพื่อสร้างสรงสรค์คุณภาพชีวิตคุณคิดอะไรอยู่ไม่ว่าคุณคิดอะไรคิดถึง SCB คุณคิดอะไรอยู่ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิดไม่ว่าคุณคิดอะไรคิดถึง S C B เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนกแล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น Let take you คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น ความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้นรวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันกับที่สุดของนวัตกรรมการบินพร้อมแล้ววันนี้การบินไทย A380 คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไรน้ำาก็สเหมือนเดิมอาหารสยเหมือนเดิมอาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่ากินอาหารซีฟู้ด everyday บ้าก็ยังกินเสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่องและอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวสมเด็จเหมือนเดิมกลับมาเลยครับคนไทยต้องมาเที่ยวเกาะสมเด็จครับ Please come you won't regret it I promise you เราไปเที่ยวสมเด็จกันเถอะ ข้าสู่เดือนที่สอของรายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับตอนนี้มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราซึ่งจะมาพูดคุยถึงประเด็นร้อนนะครับนั่นคือการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นเองดัชนีมีการแกว่งตัวค่อนข้างมากทีเดียวในช่วงที่ผ่านมาหลักร้อยจุดคนอาจจะแพนิคอาจจะตระหนกกันหน่อยแต่ทีนี้มุมมองของคนที่อยู่ในแวดวงโดยตรงจะมองอย่างไรกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับท่านแรกนะครับกับทางด้านของดอกอรก้องเกียรติโอภาสวงการประธานกรรมการบริหารของบลเอเชียพลัส e ท่านที่สองครับคุณพัชธีร์ดีหลักทรัััพย์สสวดีท้งท่านครัับสสวดง ฮอตมากฮะในช่วงที่ผ่านมาเราจะพูดคุยกันยาวจนถึงสิ้นปีเลยว่าทารกตของแต่ละท่านนั้นมองอย่างไรนะครับขออนุญาตเรื่องที่งดนานของคุณพัชราก่อนนะครับการแกว่งตัวที่ร้อยจุดนี้น่าตระหนกขนาดไหนครับจริงๆมันเริ่มตั้งกับตอนที่มีเรื่อง QE tapering นะคะคนก็เลยแพนิคแล้วก็เข้าสู่หมวดที่เรียกว่าอาจจะอารมณ์ค่อนข้างแปรปวนนิดหนึ่งแล้วก็ react ไปตามเรื่องที่มีในตลาดค่ะ ด้วยความที่เกรงว่าไอ้ตัวเม็ดเงินนียจะหมดไปแต่จริงๆแล้ว QE ยังไม่ได้เริ่มเลยนะคะแต่ตลาดหุ้นโดยปกติก็จะรีแอคก่อนทําให้เกิดความผันหวนประเด็นที่2ก็คือว่าคนมองว่าตลาดโดยเฉพาะในอาเซียนซึ่งมีไทยแลนด์อินโดฟิลิปปินเนี่ยเป็นตลาดที่ได้รับอันีิสงจาก QE ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือพอออกปุ๊บ3ประเทศนี้โดนอย่างหนักนะคะ ก็เลยมาผันขวนตอนนี้ตลาดไทยเรามีสภาพคล่องสูงสุดก็เลยโดนหนักสุดเพราะว่าซื้อง่ายขายคล่องในขณะที่โดยเฉพาะฟิลิปปินส์เนี่ยจะสภาพคล่องน้อยกว่านะคะแต่ข้อดีก็คือว่าสภาพทางเศรษฐกิจหรือภาพแมโครเหล่านี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเราจะเริ่มตีตัวออกห่างเขานิดหน่อยนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นผลดีซึ่งเราก็เห็นสภาพตลาดที่ดีขึ้นต้องเก็บมองฟันเดเมนทัลของตลาดไทยเป็นยังไงครับเปลี่ยนไหมครับ วันเด m เ n น a l ผมว่าระยะหลังเนี่ยมันเหมือนด้อยไปน,นิดหนึ่งนะจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาที่แย่ลงที่มีการปรับลดตามเป้าเศรษฐกิจลดลงไปส่งออกไม่ได้ตามเป้าก็ผมว่าก็มีความกัง,งวลบ้างลักษณะนี้นะครับแน่นอนผมว่าตลาดไทยก่อนหน้านี้แพงเพราะว่าอ,อย่าลืมนะเราขึ้นมาหลายปีติดต่อกันถูกไหมครับจากที่ทุกคนกลัวผมจําได้ว่าตอนนั้น P/E ไม่ถึง10เท่าหลังไอ้วิกฤตเลแมนแล้วก็ ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนก็ดีขึ้นมาเป้แบบมี5 0า1้านไล่มา,าไล่มาตลอดหลังจากมีการปรับตัวอย่างเรื่องที่คุณพัทรเย์พูดถึงเรื่อง QE นะครับว่าอาจจะมีการปรับลดลงนะครับตลาดญี่ปุ่นปรับตัวแรงนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ตลาดอเมริกาก็เป็นการปรับตัวบ้างนะครับก็ทําให้เราปรับตัวลงไปนะก็เงินก็ไหลออกจากตลาดเราแล้วก็ตลาดทิ่ทั้งหมดเนี่ยส่วนนี้ก็ไหลไปสู่เกาหลีแล้วก็ไปญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนี่จะได้อันิสงส์เยอะเพราะว่าเศรษฐกิจฟื้นนะครับนโยบายตกเบี้ยต่ําแล้วก็นโยบายรัฐบาลของอาเบะทุดใหม่ซึ่งได้ควบคุมทั้งสภาบนสภาล่างเนี่ยก็ทําให้นโยบาย,ยาต่างๆขับเคลื่อนไปได้ดีนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ได้งานโอลิมปิกปี2020อีกก็โโดูแล้วผมว่ามีระบวกกับบวกนะมีแต่บวกกับบวกแล้วตอนนี้นถึงแม้คุณนเขาขึ้นมา50%แต่ถ้ามองว่า ลงมาเท่าไหร่จากจุดสูงสุดของเขาซึ่งเกือบ4ี่0 0ื่นจุดวันนี้ก็ยังหมื่นหมืน่นกว่าจุดเองนิดเดียวนะฮะก็ยังขึ้นมาน้อยคือการทำ c o r r e c t i o นหรือการปรับฐานเนี่ยทุกท่านเตือนและเตือนมาโดยตลอดอจะเป็นว่าไม่ได้บอกว่าเมื่อ,อไรแค่นั้นเองแต่มันก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอนใเกาหลีที่ทางด้านดรกเตะก็เกียิบอกว่ามีมีฟันโฟืกลับไปจะกลับมา h o ตเหมือนเมื่อ4ปีที่แล้วไหมฮะผมว่าเกาหลีเป็นตลาดพู้ีิถูกที่สุดนะฮะในในเอเชียตลาดหนึ่งต้องเหนือจอย่างจีนตอนนี้จีนก็ถูกนะครับ แต่ที่เขาหลีถูกเนี่ยผมว่ามันมีเหตุผลหลายเหตุผลนะเพราะว่าเป็นการจัดโครงสร้างแบบเชโบหรือไขวยกันไปไขวกันมาเพราะ,ะนั้นหุ้น PE 78เท่าเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดนะครับบริษัทใหญ่ๆยักษ์ใหญ่อย่างซัมซุงอย่างไรัว p ก็ไม่ถึง10เท่านะเป็นอย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้มานานแต่ว่านะวฐานวธุรกิจเขาใหญ่ไหมต้องยอมรับว่าใหญ่อันนี้ผมเพื่อประเทศไทยหรือเอเชียบล็อกเนี่ยเราก็ต้องแข่งกับประเทศเหล่านี้ที่จะแย่งเงินลงทุนถูกไหมครับวันไหนเราแพงเขาก็ขายเราออกไป พอตกมาอย่างรวดเร็วซึ่งผมคิดว่าดีนะกัจจนีเราลงมาจากพันหกรจุดลงมาพันสองกว่าจุดช่วงที่ต่ําสุดในรอบนี้แล้วก็ขึ้นมาแข็งแรงตรงแถวพันสามจุดนะครับอันนี้เป็นการปรับตัวที่เร็วพอเร็วปุ๊บเนี่ยคนก็กล้าเข้ามาซื้อถ้าปรับตัวช้าๆาปิมาช้าๆเนี่งนะฮะอันนี้ก็ค่อยๆลงไปองนงี้เรียกว่าตายแบบทารุณ ใช่ครับโอเวอร์สี่สัปดาห์ถ้าลงไปร้อยจุดนิดถือว่าดีในมุมมองมันจบเลยให้จบไปเลยก็เจ็บก็เจ็บครั้งเดียวแล้วเลยแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่มาเริ่มต้นกันใหม่ผมว่าดีแต่หุ้นปรับตัวเงี้ยดีอันนี้เริ่มมีเหตุมีผลมากขึ้นทีตลาดก็อยู่สักสิบส่เท่าละนะฮะถ้ามองไปข้างหน้าหลายคนก็เริ่มมองแล้วพวกนักวิจัยบริษัทผมก็มองว่าอาจจะไปถึง0 0จุดสิ้นปจุดสิ้นปีได้ทีก็สักส5เท่าผลประกอบการแต่มีการปรับผลประกอบการลง ว่ากำไรต่อหุ้นของบริษัทจุะเบียนเะต่ปีนี้จะโตแค่14เปอร์เซ็นต์นะซึ่งน้อยกว่าที่คาดเมืตอนแรกครับเอเชียพลัสฟันชงไปแล้วฮะทางด้านของที่มีการทำคอนเซนเซกมาเท่าไหร่ครับแฟร์เท่าไหร่ฮะเพราะตอนนี้จะอยู่ระดับไม่เกินพันห้านะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้าต่ำกว่าพันสี่ก็รู้สึกว่ามีแรงรับอย่างที่เราเห็นนะคะแต่ว่าอัพไซด์ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่าปัจจัยสภาพภายนอกประเทศเนี่ยซึ่งตอนนี้มีผลค่อนข้างมากเนี่ยต่อจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยก็มีสภาพที่ดีขึ้นนะคะ QE ก็รู้สึกว่า factor in พอสมควรนะคะส่วนเรื่องสภาพเศรษฐกิจจีนที่ก่อนหน้าเราก็มีนเซ c e r n ตอนนี้ก็ดูเหมือนดีขึ้นนะะอย่างเช่นตัวเลขซ์พอ์ตล่าสุดก็ออกมาค่อนข้างโอเค,คญี่ปุ่นอย่างที่เราต้องเก็บพูดถึงก็ดีนะคะในสภาพเอเชียเองก็ทั้งยุโรปจากเอเชียไปยุโรป ก็ดูเหมือนมี GDP growth ที่เริ่มจะมีกระเตื้องขึ้นนะคะอเมริกาก็รู้สึกสายดีก็เลยต้องหยุด QE ซึ่งถ้ามองอย่างนี้แล้วเนี่ยอันนี้สมก็อาจจะส่งผลมาถึงเราในในระยะยาวนะคะประกอบกับค่าบาทที่อ่อนมาจากที่เรากังวลเรื่องแข็งในก่อนหน้านี้<ม>เราก็ดูเหมือนแนวโน้มที่ไปในครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมีส่งผลในแนว positive มากกว่าในเชิงใม,มากสุดท้ายเป็นบวกนะใช่ไหมก็น่าจะดูแล้วสบายใจขึ้น<ม>กว่าในช่วงก่อนหน้านี้อันนี้ก็อยู่ที่ว่า บริษัทจดทะเบียนจะสามารถที่จะทำกำไรได้ดีกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่าเมื่อก่อนหน้า Q1 ที่หุ้นร้อนแรงเนี่ยเรามองกันที่ EPS g r o w t h ที่20%ตอนนี้ก็ r e ไว s ์กันมาอยู่14-15%นะคะนั้นตอนนี้ก็ต้องดูปัจจัยแรงหนุนค่ะเรื่องินชารับถามถึง QE นะครับในเบรกนี้เพื่อการเป็นเบรกไปเลยว่า QE อยากให้จบๆไปไหมฮะหรืออยากให้ยังคงมีอยู่เป็นมอกมีราจริงๆเนี่ยถ้ามีอยู่เราก็รู้สึกโอเคแต่ทุกอย่างเนี่ย มันจะต้องจบไม่ไดคิดว่าจบไปได้เนี่ยแล้วน้ำทุนก็จะได้เริ่มต้นเดินหน้าส<อ>มัยก่อนเนี่ยมันพิดิตกยากมากเลยเพราะมันมีแรงส่งจาก QE เข้ามาซึ่งทําให้เรายากในการจะวิเคราะห์ว่าตลาดหุ้นจะไปถึงไหนนะคะซึ่งพื้นฐานมันอย่างที่อาจารย์ต้องเยดว่าเนี่ยอาจจะไปถึงพันห้าพันหกแต่มันมีแรงส่งขึ้นมาในบางช่วงทําให้บางคนก็รู้สึกเป๋ไปเหมือนกัน ตอนนี้มันก็คือ back to fundamental เราก็มาดูพื้นฐานอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ทำให้หุ้นหลายตัวนี่น่าสนใจต้องรมเยี่ยมมองไงฮะในส่วนของการผ่อนคลายเชิงปริมาณยกเลิกได้หรือยังฮะเลิกพูดเรื่อง QE ได้หรือยังครับอเมริกา QE คือฟองสบู่นะฮะในที่สุดมันก็ต้องหยุดฉีดเม็ดงินเข้ามาในระบบผมเรียนถามอย่างนี้นะฮะว่าคนไข้ที่นอนให้น้ำเกลืออยู่บนเตียงแล้ววันหนึ่งหมอบอกว่าคุณแข็งแรงกลับบ้านได้แล้วเอาสายยางออกเอาน้ำเกลือออก ค,คนไข่บอกฉันยังอยากนอนอยู่บนเตียงเงนี้นะคือคิีก็เหมือนกับการให้น้ําเกลือนะเพราะว่าภาคธุรกิจภาคธน,นาคารลําบากนะครับก็ต้องให้น้าเกลือกันดอกเบีย้ยให้ต่ําสร้างไอ้ดีมานขึ้นมาจะจริงบ้างไม่จริงบ้างก็งว่ากันไปแต่ถึงจุดหนึ่งพอตัวเลขเริ่มฟื้นนะฮะการจ้างงานเริ่มดีขึ้นภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมเริ่มดีขึ้นยอดขายรถยนต์สูงขึ้นในอเมริกาเนี่ยหมอบอกว่าคุณกลับบ้านได้แล้วแข็งแรงบอกผมอยากจะนอนต่อ มันก็ไม่ถูกนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าทุกอย่างต้องกลับไปสู่สภาพเดิมเพียงแต่ว่าค่อยๆลงอย่าให้คนตกใจแล้วการที่เขาออกมาเตือนบ่อยๆเฟดออกมาเตือนบ่อยๆเนี่ยก็เป็นการทําให้ตลาดรับทราบแล้วนะว<ม>่ากัลังจาเลิกแล้วนะแต่ไม่ใช่เลิกแบบทันทีแต่ค,ค,ค่อยๆลดผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็จริงๆก็เป็นการลดจริงๆในช่วง Q3 ที่ผ่านมาการลดคือแสดงว่าเศรษฐกิจฟื้นต้องมองในแง่น่าจะเป็นข่าวดีต่อตลาดชุนในอนาคตสักนิดนถูกต้องกําลังซื้อจะมากขึ้นจากทุลเซกเตอร์ ในเบรกหนะ้าจะมาจ่อลึก,กับทั้งสองท่านนะครับว่าเซกเตอร์ไหนที่น่าสนใจในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยช่วงนี้พักสักครู่ครับอยู่ที่ว่าตอนนี้เรามีศักยภาพที่จะเข้าไปนํามันออกมาได้แค่ไหนเาะฉะน,นั้นผมคิดว่าน้าหนักเรื่องเศรษฐกิจสําคัญกว่าเรื่องสงครามเซกเตอร์ไหนหุ้นตัวไหนที่น่าลงทุนในไตรามาสสุดท้าย P.T.T. Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีพันของกลุ่มปตทผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีพันเพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น P.T.T. Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีพันเพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต ข่าวคู่นันเซลหกสิบเร์เซ็นต์พังกบาเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะมิั้นี่มันหมดอ่ะใช่เจอกันรีบมานะเฮ้ยการช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียวร่วมบริจากเพื่อสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคนสิริราช9ก้มงคล ก็น่าสงสัยว่าสม็ดวันนี้เป็นอย่างไรน้ำก็ใสเหมือนเดิมทรายสดเหมือนเดิมอาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่ากินอาหารซีฟู้ด everyday บ้าก็ยังกินสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิมวันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่องและอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวสม,ยม็ดเหมือนเดิมกลับมาเลยเข้าคนไทยต้องมาเที่ยวเกาะสม็รับ Please come you won't regret it I promise you เราไปเที่ยวสม็ดกันเถอะ เอาสู่เบรกสุดท้ายของรายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับมาถึงช่วงสําคัญที่ท่านผู้ชมรอคอยครับเซกเตอร์ไหนคู่นตัวไหนที่น่าลงทุนในไตรามาสสุดท้ายขออนุญาตเริ่มเชียรายดกดดรก้องเกียรติครับมีการแนะนําอย่างไรฮะว่าน่าจะฮอตสุดในสารเดือนสุดท้ายของปีนี้ผมคิดว่าถ้ามองว่าเศรษฐกิจฟื้นนะฮะเศรษฐกิจโดยรวมฟื้นเนี่ยสิ่งแรกที่คนมักจะมองก็คือธนาคารก่อนอ ต้องเรียนว่าในช่วงที่ตลาดเกิดความไม่แน่นอนเนี่ยธนาคารถูกขายเยอะต่างชาติขายเยอะก็ถือเยอะที่สุดแต่ถ้ามองว่าเอาละประเทศเราเริ่มแข็งแรงตัวเลขเศรษฐกิจไทยดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่าธนาคารก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกที่เขาจะมองต้องมีขยายสินเชื่อมีการกู้ลงทุนครับแล้วก็ผมว่าตัวหนี้เสียของธนาคารไทยยังไม่เยอะนะครับเพราะว่ามีการระมัดระวังตัวสำรองไว้เยอะนะสำรองไว้เยอะนะครับแล้วผมคิดว่ากลุ่มอื่นๆธุรกิจขนาดกลางที่ผมให้ความสนใจเนี่ยก็เริ่มดูเหมือนกันธุรกิจที่เป็น วัฏจักรนะบางทีขึ้นไปทั้งเยอะแล้วก็ล่วงลงมาทั้งเยอะเช่นอะไรครับซีซันแนลซีซันแนลมากๆนะฮะเช่นระวางเรืออถ้าถ้าคิดว่าการส่งออกนําเข้าการค้าขายต่างประเทศเริ่มเยอะอ่านี่ก็น่าจะนั่นถูกไหมฮะน่าจะเริ่มดีขึ้นธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับโครงการต่างๆเช่น2องล้านล้านนะก็เกี่ยวกับก่อสร้างแน่นอนลงทุนสถาบุพรพ่อก็ต้องไปเกี่ยวก่อสร้างนะถูกต้องก็เกี่ยวกับพวกนี้นะฮะก่อสร้างผมว่าก็ก็น่าสนใจแต่ต้องดูว่างบการเงินของแต่ละบริษัทเนี่ย มีความแตกต่างกันเยอะใช่ครับนะครับก็ต้องเลือกให้ถูกก็3าเจ้าใหญ่อะเ <นะ S 1> อาไปดูแล้วกัน CKITD Station เราไปดูงบเอาเองดูดูแบ็กหลอกของเขางานงานที่ค้างอยู่เป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน,<ส>นมากน้อยแค่ไหนนะครับ พัฒราแล้วครับค่ะจริงๆก็มองในแง่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าสื่อสารนะคะเราก็ยังชอบสื่อสารอยู่เพราะว่าแฟกเตอร์อินไพรสินไปแล้วเนี่ยนะก็ดูเหมือนกับว่าต้องยอมรับว่าทุกวันนี้คนเราติดมือถือนะแล้วก็เรื่องการใช้สื่อสารเทคโนโลยีก็เข้ามามีบทบาทเยอะนะก็ยังคิดว่ามีรูมพอสมควรนั้นถ้ามองในระยะตอนนี้เนี่ย ที่เรารู้สึกว่ามันมีปัจจัยข้างนอกที่มากระทบและมีภาพความไม่แน่นอนค่อนข้างเยอะเนี่ยเราต้องมาดูอะไรที่อยู่ข้างในที่เราเห็นชัดๆแล้วก็ดูว่ามันไม่ตกนะคะนั้นสื่อสารนี้ก็ยังเห็นอยู่ว่าค่อนข้างจะโอเคในราคาจะขึ้นมาเพราะว่าคนก็คงจะเป็นที่นิยมอยู่สักพักหนึ่งนะคะณตอนนี้อีกอันหนึ่งที่ไม่ตกก็คือท่องเที่ยวนะคะก็ยังดูเหมือนไม่ว่าจะเป็นสนามบินเราที่ utilization ก็ยังค่อนข้างสุคับนะคะ ก็คือไปรีเฟรชที่ตัว AOT การท่าอากาศยานนะคะกับโรงแรมนะคะซึ่งก็มีออคคูเปนซีที่คิดว่าน่าจะค่อนข้างโอเคนะคะนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราเพลเศรษฐกิจฟื้นนะคะก็คงเป็นสถานการณ์พาณิชย์นะคะซึ่งรีเฟรชสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนะครับก็เห็นพร้อมต้องการนะฮะว่า Bank i n g s e c เ o r เป็นหนึ่งในเซกเตอร์สำหรับสามเดือนสุดท้ายนี้ตามซีซันนอลแล้วคุณพัชีราเกิดมาเรื่องของท่องเที่ยว AOT อทท่าอากาศยานแล้วในส่วนของสายการบินละครับ สายการบินตอนนี้คงจะต้องอาจจะต้องดูเรื่องน้ํามันนิดหนึ่งนะคะที่อาจจะต้องระมัดระวังใจหลักต้นทุนนะครับนะะคแล้วก็เรื่องการที่จะต้องมาดูแลในรายละเอียดเรื่องต้นทุนว่าตรงนั้นต้องมีการบริหารจัดการให้ดีแล้วก็ตอนนี้การแข่งขันในสายการบินค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เครื่องบินเองก็ต้องได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะนั้นก็จะมีคอร์สต้นทุนที่สูรณ์สมควรเรื่องของน้ํามันนะครับในส่วนของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น รเรื่องของซาอุดอาระฐบีก,กับซีเรียจุดนี้มันน่าจะบูสต์หรือน่าจะกดราคาน้ํามันมาก้อยขนาดไหนจริงๆอยู่ที่ว่าเทอร์นาลมาเป็นยังไงนะคะจริงๆส่วนหนึ่งมันก็ได้ขึ้นมานิดนึงแต่หลังจากที่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ในโลกนี่ไม่ได้อยู่ในมูทที่อยากจะมีข่าวร้ายอีกแล้วยุโรปอเมริกาเองก็ยังอยู่ในช่วงที่กําลังดูเหมือนจะดีขึ้นก็คงยังไม่อยากจะเจอที่มีสภาพสงครามแต่ถ้าเวนะิร์สเคสในตรงนั้นก็อาจจะมีผลกับน้ำมันได้นะอันนี้กตต็ต้องดูกันต่อไปะนะคะเราจะต้องเกียวให้เวทกับประเด็นนี้ไ ผมเชื่ว่ามันไพรซินไปพอสมควรนะรเรื่องเรื่องซีเรียนะครับก่อนหน้านี้ต่อให้เกิดสงครามแต่ที่ว่าวงจะจํากัดผมไม่เชื่อาทหารเมริกันจะบุกเข้าไปนะครับเพราะว่าเขามีประสบการณ์จากในอดีตแล้วก็คงประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่ไม่เห็นด้วยแล้วจากการสํารวจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าทำก็ทําวงจำกัดแล้วผมคิดว่าแหล่งแหล่งน้ามันในในซีเรียก็ไม่ไม่ไม่ใช่แหล่งใหญ่นะฮะครับ,รบผมก็มองไปรักษาน,น นะเพราะนั้นผม,ผมให้น้ำหนักตรงนั้นน้อยอนะครับให้น้ำหนักตรงนั้นน้อยแต่ผมคิดว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเป็นตัวที่มีน้ำหนักสูงมากอเมริกาฟื้นมาแล้วประมาณ2ปีนะฟื้นอย่างชา้าชยุโรปเราเพิ่งเห็นจุดต่ําสุดเพื่อรักสองสาเดือนวอร์ทเม้าไปแล้ววอท์ทเมาไปแล้วตรนนี้ข่าวเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนอย่างอื่นที่เราเห็นจีนอาจจะมีปัญหาเรื่องธนาคารการปล่อยกู้ในกลุ่มธนาคารซึ่งไม่เป็นระบบนะฮะอาจจะมี NPL หรือนี่เสียเนี่ย บางคนพูดว่าสูงที่50%แต่ในภาคธุรกิจจริงอย่่งที่คุณคัอราพูดเนี่ยเศรษฐกิจฟื้นเพราะนั้นญี่ปุ่นก็ฟื้นอย่างที่เราทราบเราพูดอีกกันนะเอเซียก็เหมือนกับเขาค่อยดีขึ้นปรับฐานหน่อยปรับฐานแล้วก็เขาค่อยฟื้นใหม่เพราะนั้นภาพใหญ่เนี่ยเหมือนกับว่าเศรษฐกิจโลกกำลังฟื้นตัวช้าๆซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะเราทบเ้ามานานหลายปีเพราะนั้นผมคิดว่าน้ำหนักเรื่องเศรษฐกิจสำคัญกว่าเรื่องสงคราม ซึ่งจริงแล้วในส่วนของจีนเองถ้าไปดูภายในอย่างที่ทั้งสองท่านบอกไปว่าริ얼เซกเตอร์ปื้นเนี่ยนะครับเขายังพยายามจะกดซะด้วยซัมรัฐบาลบอกโกรธไม่ควรเกินแปดนะท,ทั้งที่เขาสามารถทำได้เป็นดับเบิลดิจิตซะด้วยซัมก็ถือว่าเป็นแง่บวกเดียทั้งสิ้นแง่บวกนะครับสุดท้ายนี่ฮะให้ตรงกับทีมรายการของเราเรื่องเด่นอาเซียนถ้าเรารวมกันแล้วเป็น AEC แล้วเซกเตอร์รรไหนจะโดดเด่นที่สุดรัชชินีอาจารย์ครับจริงๆมีหลายเซกเตอร,ร์ผมว่าเราเก่งเรื่องครับครับปลีกครัคบอันนี้ชัดเจนรีเทลอาาารรรีเเทลพพววกกชนน้ห ห้างสับสินค้าอะไรต่ออะไรพวกนี้เรื่องท่องเที่ยวนะฮะนัท,ท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยปีที่แล้วเนี่ยประมาณ2 2 5ล้านคนปีนี้อาจจะถึง25ล้านคนะนะครับผมคิดว่ามา r k e t s h a r รของเราในอาเซียนเนี่ยประมาณ1ในสด้วยสัปาักท่องเที่ยวที่มาไทยเนี่ยมากกว่าไปฮ่องกงนะครับฮ่องกงประมาณ10ล้านหนง นอกนี้เรื่องโลจิสติกผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเราต้องลงมือแสดงอะไรสักอย่างแล้วก็ผมคิดว่าพวกธุรกิจที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะเรากำลังพูดถึงการมาท่องเที่ยวบวกกับการมารักษาพยาบาลหรือมาตรวจร่างกายเ medical tourism ไปใช่ครับที่อาหรับต่างชาติมาทำกันในปัจจุบันต้องจุดแข็งเสร็จแล้วก็ที่อย่างอย่นที่เราทราบที่นส่วนรถยนต์อะไรต่ออะไรเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเราก็เป็นเซ็นเตอร์ทางรีสแตนเตอร์ในภาคอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่แล้วคุณพัชราครับมีเซ็นเตอร์ไหนอากเพิ่มเติมจริงๆอยากจะบอกอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆของประเทศไทยนะคะเพราะตลาดคอนซูเมอร์เนี่ยจากที่เราเคยมี60ล้านคนมันกลายเป็น200ล้านคนซึ่งอันนี้ไม่รวมทางด้านล่างนะคะเอาแค่ตลาดด้านบนที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงที่ใกล้กันด้นใช่คือแค่เราทำให้คนค้าขายกันในหมู่นี้ o อ t u n ที y ก็เกิดขึ้นหลายอย่างนะคะนั้นเราจะเห็น r ีเวอร์เซลของการพัฒนา กลับออกไปข้างนอกนะคะก็จะทําให้แต่ละบริษัทหลายเซกเตอร์เนี่ยเวลามองว่าทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะไปได้ประโยชน์จากจุดนี้อยู่ที่ว่าตอนนี้เรามีศักยภาพที่จะเข้าไปนํามันออกมาได้แค่ไหนครับนะะ ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจดกันทันหรือไม่นะฮะว่าเซกเตอร์ไหนที่โดดเด่นใน3เดือนข้างหน้ารวมไปถึงอีก2ปีข้างหน้าซึ่ง AEC กําลังจะมานะครับต้องขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับดรอกเอรเกียรติและทางด้านของคุณพัทิราครับขอบคุณมากครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเรื่องเด่นอาเซียนในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้านะครับกับรายการเรื่องเด่นอาเซียนติดตามกันได้ทุกวันอาทิตย์เวลา19.30นทางชลุชันช่อง7หรือที2 4นะครับสัปดาห์นี้ผมแและขกรับเชิญของเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ช่วงท,ที่ผ่านมาตลอด2ปีชาวนาไทยได้อะไรไปบ้างกับโครงการและจะนําเพื่อช่วยเหลเือชาวนาครับให้มีชีวิตที่ดีขึ้นหมดนี้หมดสินขึ้นแต่ปาะทำา็จริงจริงกไม่ใช่ครับแล้วการช่วยชาวนาในประเทศไทยมันมีวิธีการเดียว